สวัสดีลูกค้าลาเลบูซูเปอร์ไบทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะลูกค้า คันนี้เป็น Harley Davidson Road Glide Special รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบสี่ CUBIC หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด CC นะคะสำหรับเลขไมล์ของคันนี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบหก ไมล์ค่ะสำหรับ Harley Davidson Road Glide Special คันนี้ค่ะลูกค้า สเปคของตัวรถนะคะ สเปค MLY ค่ะ ประกอบไทยเครื่องยนต์ Milwaukee เอท หนึ่งร้อยสิบสี่ CUBIC หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด CC ค่ะ ของแต่งนะคะ ปลายท่อค่ะเป็น CFR นะคะ คันนี้กรอง Stage หนึ่งค่ะ จูน Direct Tune นะคะ เบาะเป็นเบาะ SOFA ค่ะลูกค้า นั่งสบายทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนเลยนะคะ แคชบาร์ HD ค่ะ บังโคลนหน้าเป็นคาร์บอนค่ะ แล้วก็มีคิ้วหน้า Angry Bird แบบนี้ด้วยนะคะ ลูกค้า กัดออย HD ค่ะ ตัวแฮนด์เป็นแฮนด์เดิมสีดำนะคะ ฝาถังน้ำมันก็ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานค่ะ โลโก้ใหม่นะคะของปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ จะเป็นโลโก้แบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ สีดำนะคะ ดุดุเลยค่ะ ใส่หัวเทียน Screaming Eagle รถปี ยี่สิบเอ็ด เลขเกียร์ ที สองหนึ่ง ค่ะลูกค้า เป็นรถที่ผลิตเดือน สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ โมเดล FLTRXS ค่ะ Factory เอช ดี เอ็ม ซี Thailand นะคะ หน้าจอก็จะเป็น Full Touch Screen หมดแล้วนะคะ มีบลูทูธในตัวค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธมือถือได้เลย คันนี้รถสวยนะคะ นี่เลยค่ะหล่อๆแบบเรียบหรูดูแพงนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ใครที่ไม่ได้เป็นสายฉูดฉาดนะคะ ไม่ได้ชอบของแต่งฉูดฉาดมากคันนี้ค่ะ ตอบโจทย์ค่ะลูกค้ารถสวยค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ดาวได้จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยเช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ